สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่1นะครับสวัสดี1 มีนาคมนะครับ1 3 6 8นะครับ นี่มีรัฐบาลไทยออกด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูสรุปฮานอยเมื่อวานนะครับ วันที่ 28 นะครับ เดือนนี้ กุมภามี 28 วันนะครับ มาที่นอยแรกก่อนนะนอยเฉพาะกิจ 88197 นะ เข้าเลข 81 วิ่งรูดตรงนี้นะครับ <coughs> กาชาติไม่เข้าพิเศษ ไม่มาครับ ปกติ 121 ครับ แล้วก็ <coughs> VP 93135 มาสุดท้ายท้ายตารางเลยนะครับ 93135 นะครับ เข้าเลข 931 นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูของวันนี้กันนะครับ วันที่ 1 นะครับ <coughs> วิ่งรูด อันนี้ได้เลข 4 นะครับ 4 4 แล้วก็ 4 8 นะครับ สองตัวนี้นะครับ หลังจาก ลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จก็ไปฮานอยต่อนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้าไม่หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ